สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูไก่ ตั้งนะครับ ตอนนี้ก็เอาไก่หนุ่ม ไปลองใส่ขึ้นก้อนแล้วครับ นู่นนะครับ ทำเสร็จเมื่อตะกี้นะครับ ตัวนี้หูขาว สวยครับ ป่านะครับ ตัวนี้ก็ป่าเหมือนกันนะครับ เพิ่งลองก่อนเมื่อกี้ครับ นี่ครับไก่ใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องดราม่านะครับ ถ้าเขาร่วงนี้ก็ประคองเขาขึ้นหน่อยนะครับ เดี๋ยว นานเข้านานเข้าเดี๋ยวก็ชินนะครับ ตรงนี้ก็คุ้นมาเยอะนะครับ เจ้าตีเล่นครับ เจ้านำโชคครับ นี่ก็เจ้าขุนแผน ส่วนเจ้าเฮียตัวนี้เป็นตีใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าเจ้าขุนศึกนะครับ สวยนะครับตัวนี้ ไก่นมอยู่นะครับ อนาคตข้างหน้าตัวนี้ก็อาจจะได้ขึ้นก้อนนะครับ ต้องรออายุหน่อยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นไก่ เด็กอยู่นะครับ ไก่ป่าร้อยครับ ตัวผู้กับตัวเมีย อันนี้ก็จะเป็นป่าหูขาวครับ เป็นแม่พันธุ์นะครับ สามตัว มีนู่นอีกตัว ตัวที่สี่ครับ อันนั้นลูกเจ้านำโชคครับ ไก่ป่าหูขาวครับ ให้เดี๋ยวผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะก่อนนะครับ หากยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ